Zachary Levi อยากให้มี Shazam ภาค 3 และอยู่ในจักรวาล DCU ของเจมส์กัน แกคงอยากไปต่อเลยฮะสำหรับ Zachary Levi ผู้รับบทบิลลี่แบทสันหรือว่า Shazam ในหลาย ๆ ครั้งที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยมักจะพูดถึงเรื่องนี้อยู่บ่อยครั้งนะครับ จนไม่นานมานี้เองเขาได้ให้สัมภาษณ์กับวาไรตี้ว่า ผมจะกลับมารับบท Shazam อีกครั้งแน่นอนในจักรวาลใหม่ของเจมส์กัน แน่นอนผมรักตัวละครนี้และชอบบทนี้มาก ๆ แต่ก็ไม่แน่ใจถึงแผนการสร้าง Shazam ภาค 3 ในจักรวาลใหม่ของ DC มันเกินความสามารถของผมไปมาก ๆ เลย แต่ดูจากทรงเจมส์กันแกคงไม่เอาแล้วล่ะฮะ ตอนนี้เขาวางแผนระยะยาว 10 ปี โดยที่เน้นตัวละครรองๆ หรือถ้ามี Shazam โผล่มาก็คงจะไม่ใช่ Zachary Levi เพราะอายุมากจนเกินไปถ้าเทียบกับตัวละครอื่นใน DC อย่าง superman กรีนแลนเทิร์นฮอกเกอร์อะไรอย่างเงี้ย และยิ่งจากความล้มเหลวด้านรายได้ของ Shazam ภาค 2 เนี่ยทำรายได้ทั่วโลกไปเพียง 134 ล้านเหรียญจากทุนสร้างที่มากกว่า 100 เหรียญ ยังไม่รวมค่าโปรโมทอื่นๆ เห็นได้ชัดว่าเจ๊งแน่นอน ซึ่งทำรายได้น้อยกว่าภาคแรกมากๆ ภาคแรกทำรายได้ไปทั่วโลก 368 ล้านเหรียญ ปัจจัยที่ทำให้รายได้น้อยขนาดนี้อาจจะเป็นเพราะเปลี่ยนผ่านผู้บริหารและยุคสมัยของ DC และก็ Warner ที่เจมส์กันและก็ปีเตอร์ซานฟานเนี่ยเข้ามาควบคุมดูแล และก็รับไม้ต่อมาจากวอเตอร์ฮามาดะในจักรวาล dceu ที่แฟนๆเรียกกัน แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น dcu อย่างเป็นทางการ ระหว่างที่เปลี่ยนผ่านยุคสมัยของค่ายหนังเก่าๆเนี่ยก็ยังฉายไม่จบ มันยังเหลือเรื่อง The Flash Blue Beetle Aquaman 2 Shazam 2 ทุกเรื่องที่กล่าวมาทีมงานและผู้บริหารทั้งหมดเป็นคนใหม่ การโปรโมทหนังที่ไม่ได้ไปต่อเนี่ยก็คงจะไม่ได้มีประโยชน์มากนัก การทุ่มงบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่ได้เน้นอะไรมากมาย มันจะสูญเสียเงินไปโดยใช่เหตุ จึงจัดโปรโมทแต่พอดีไม่ตูมตามมากเลยไม่น่าแปลกใจที่ภาพยนตร์เหล่านี้ทำรายได้ไม่ดีมากนักบนตารางบ็อกซ์ออฟฟิศรวมถึงเรื่องส่วนตัวของ Zachary Levi ที่อาจส่งผลให้กับหนังทั้งเรื่องวัคซีนโควิด -19 ศาสนา และการที่เขาเลือกโดนัลด์ทรัมป์แต่เรื่องการเมืองเนี่ยมันจะเพิ่งมีประเด็นช่วงปี 2025 นี้เอง ที่เขาโพสต์ทวิตเตอร์เรื่องการเมืองอย่างหนักหน่วง และมีการโยงว่าเขากับเจมส์กันเนี่ยทะเลาะกันอีก ซึ่งประเด็นเหล่านี้เองเดี๋ยวเรามาพูดคุยกัน เขาได้ให้สัมภาษณ์กับวาไรตี้เช่นเดิมว่าผมรู้ว่ามีคนจำนวนไม่น้อยไม่อยากร่วมงานกับผม ทีมงานของผมได้แจ้งให้ทราบ พวกเขาไม่ได้บอกรายชื่อใครเป็นพิเศษ แต่แค่บอกว่ามีคนหลายคนไม่ต้องการร่วมงานกับผม ซึ่งมันก็น่าเสียดาย ซึ่งประเด็นที่เกิดขึ้นมันก็ย้อนกลับไปที่บทสัมภาษณ์ของเจมส์กันที่เคยกล่าวไว้ ผมไม่สามารถเปลี่ยนแผนของผมได้ตลอดเวลาเพียงเพราะนักแสดงบางคนพูดบางอย่างที่ผมไม่เห็นด้วย ความหมายก็คือตอนที่เจมส์กันแกประกาศตารางหนังซีรีส์ในจักรวาล DCU เนี่ยมาดันมีโปรเจกต์อื่นๆเพิ่มเข้ามาในตาราง มันเกิดจากการประชุมของผู้บริหารแล้วว่าจะใส่มันลงไป มันจะส่งผลอย่างไรกับจักรวาล แต่ก็มีนักแสดงบางคนที่อยากให้เพิ่มหนังไปใน list นี้ด้วย ซึ่ง หนังเนี่ย เรื่องหนึ่งที่ประกาศออกมาในแต่ละครั้งมันก็จะมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของผู้บริหารแล้วก็ทีมงาน โอเคว่าเราจะใส่เรื่องนี้ลงไปเรื่องนั้นลงไปนะครับ แต่การที่มีนักแสดงบางคนเนี่ยอยากให้เพิ่มหนังบางเรื่อง ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อตัวเขาลงไปใน list นี้ด้วย ซึ่งเจมส์กันแกไม่เห็นด้วยนะครับ แกก็เลยบอกออกมาประมาณนี้ ซึ่งก็มีการเชื่อมโยงนะครับว่านักแสดงที่เจมส์กันพูดถึงเนี่ยคือ Zachary Levi ซึ่ง Zachary Levi เองเนี่ยก็ออกมาแก้ข่าวนะครับว่าผมรู้จักกับเจมส์กันมานาน ผมคิดว่าเขาตอบคำถามออกมาได้ดี ตอบมาจากความรู้สึกของเขาจริงๆ และมันคือสิ่งที่ควรจะเป็น Zachary Levi แกก็ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ประมาณนี้นะครับ ส่วน shazam เนี่ยจะได้กลับมาหรือเปล่า และจะเป็นคนเดิมหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ หากวันหนึ่งเนี่ยเราลองมาคิดเล่นๆนะว่าถ้ามีการสร้างหนัง shazam ขึ้นมาจริงๆเนี่ยอะไรคือสิ่งที่ควรจะปรับเปลี่ยน หลักๆเลยนะครับสำหรับผมผมคิดว่านักแสดงนี่แหละ ต้องเล่นไปในโทนเดียวกันนะครับ ให้รู้ว่ามันเป็นคนคนนั้นจริงๆ แม้หน้าตาจะเปลี่ยนไปร่างกายจะเปลี่ยนไป แต่มันก็ต้องมีอะไรที่เชื่อมโยงกันสักอย่างนะครับ ผมกำลังพูดถึงนักแสดงที่รับบทบิลลี่แบทสันแล้วก็ shazam สองคนนี้เลยนะครับ มันต้องมีการใช้เวลาร่วมกันเป็นอย่างมากนะครับในการเรียนรู้เพื่อให้เข้าใจตัวละครมากขึ้น ในเมื่อพวกเขาเนี่ยเล่นเป็นคนคนเดียวกัน เบื้องหลังเนี่ยคือจะต้องหาจุดกึ่งกลางระหว่างตัวละคร2ตัวนี้ ต้องหาจุดเด่นเอกลักษณ์ของตัวละครบิลลี่ และเมื่อบิลลี่กลายเป็น shazam แล้ว ความผิดพลาดใน shazam ของ dceu เนี่ย คือต่างคนต่างเล่นฮะ บิลลี่แบทสันเนี่ยเป็นคนเงียบๆขรึมๆ พอกลายร่างเป็น shazam เนี่ยกลายเป็นคนปัญญาอ่อนว่ะ มันก็เป็นซะแบบนั้นแหละฮะ มันสุดโต่งเกินไปนะครับ แทบไม่เกี่ยวข้องอะไรกันแล้ว จะบอกว่ามันคือคนละคนก็ บอกว่าได้แหละ เพราะว่ามันเหมือนคนละคนจริงๆอ่ะ ถ้าทำใหม่เนี่ยจุดนี้คือจุดที่จะต้องปรับเปลี่ยนอย่างแรกเลยนะครับ และคิดว่า Zachary Levi เนี่ยคงไม่ได้ไปต่อในจักรวาล dcu แบบแน่นอนแล้วล่ะ จะว่าไปเรื่องที่พิเศษของเรื่อง Shazam Fury of the God หรือว่า Shazam ภาค 2 เนี่ย มันก็มีอะไรที่น่าพูดถึงอยู่อย่างหนึ่งก็คือ Zachary Levi เนี่ยเชียร์โดนัลด์ทรัมป์นะครับ โดยที่หนังเรื่องนี้ก็จะมีเรเชล แซกเลอร์นะครับที่ไม่ชอบโดนัลด์ทรัมป์แบบสุดขั้วหัวใจ ในขณะถ่ายทำเนี่ยมันยังไม่ใช่ช่วงเวลาเลือกตั้งนะครับ เลยไม่รู้ว่าใครชอบใครเชียร์ใคร จนมาในช่วงเลือกตั้งเนี่ยราเชลเซกเลอร์นะครับได้โพสต์ทวิตเตอร์อย่างรุนแรงนะครับต่อว่าผู้สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ขอให้ไม่มีความสงบสุขตลอดไปนะครับ ประเด็นนี้เองสื่อก็ได้นำเสนอออกไปนานมากแล้วนะครับ จนได้มีโอกาสสัมภาษณ์ Zachary Levi เนี่ยเพราะว่าเคยเล่นหนัง DC ด้วยกันเรื่องเดียวกัน ก็เลยถามความคิดเห็นว่าโพสต์ดังกล่าวเนี่ย มันเป็นอย่างไรนะครับ เขาก็ได้ตอบว่าผมคิดว่าผมเป็นคนคนหนึ่งที่ตอนนั้นเลือกโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ยอมรับความจริงที่ว่าบ่อยครั้งที่ผู้คนเนี่ยตัดสินใจอะไรผิดพลาดโดยอ้างอิงจากสื่อหรืออะไรก็ตามแต่รวมถึงข่าวปลอมที่ปล่อยออกมาผมคิดว่าผมควรจะเกลียดเธอไหมเพียงเพราะเธอฟังคนรอบข้างมากจนเกินไปและพูดว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นฮิตเลอร์และคนที่เลือกเขาเนี่ยเป็นนาซี เธอเก่งมากมีพรสวรรค์มากๆและลึกๆแล้วผมคิดว่าเธอต้องการสิ่งที่ดีที่สุดให้กับโลกใบนี้เหมือนกัน ก็เป็นการตอบคำถามได้ดีนะครับโดยที่ไม่โจมตีเรเชลแซคเลอร์ถึงแม้จะเลือกคนละฝ่ายคนละฝั่งคือแกน่าจะเฉยๆแล้วครับสำหรับเรื่องนี้และมองว่าราเชลเนี่ยยังอายุยังน้อยวุฒิภาวะเนี่ยอาจจะต้องปรับนะครับแล้วก็ราเชลเนี่ยถูกโจมตีทางโซเชียลมีเดียอย่างหนักหน่วงนะครับก็เลยไม่อยากจะซ้ำเติม อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับประเด็น shazam แล้วก็ Zachary Levi แล้วก็ประเด็นที่การเมืองที่เขาพูดถึงนะครับ โอเคคลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ในวันนี้ผมคงต้องเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ